สอน งั้นเราช่วยกันสานต่อ ขอประกาศชวนเชิญทุกท่านว่าทุกอาทิตย์ ใครรักพระศาสนา ใครสำนึกคุณของหลวงพ่อปัญญา ที่แก่ชราแปดสิบสี่ปีมาสร้างวัด ใครยังเห็นว่าเออพระที่เป็นอุปัชฌาย์อาจารย์ อาจจะแวะมาดูได้ว่า ตายหรือยัง เพราะเป็นมะเร็งมันวันไหนตายมันก็ได้ ไม่ต้องมาวันที่นอนในโลงวันนั้นไม่ต้องมาหรอก เห็นการทำทำเรื่องการตายลำบากจริงๆฉันว่าน่าจะต้องเปลี่ยนแปลง ตอนเป็นๆเนี่ยไม่มากัน นั้นขอให้ทุกวันอาทิตย์ เป็นวันที่เราสานต่อ ดูที่ว่าปีนี้จะมากี่คน มีการปฏิบัติตัวเองเอาลูกเข้าวัดกับไปห้างไหนมากกว่ากัน มีไม่น้อยเลยนะที่เขาเอาลูกของเขาสำเร็จ ลูกชายทั้งคู่ แม่ไม่เคยทิ้ง เวลาลูกทำอะไรก็มักถามว่าพระอาจารย์สอนว่าไง ว่างๆก็พาลูกมาช่วยงานนั้นมาช่วยงานนี้ ตอนนี้คนหนึ่งเข้าธรรมศาสตร์ คนหนึ่ง เข้าศิลปากร เขามีชีวิตที่มีความสุขเราเห็นเลยว่าโอ้โหถ้าครอบครัวเป็นอย่างนี้ คำว่าอยู่เย็นเป็นสุขนั้นไม่เพียงแค่พูด นั้นขอให้พ่อแม่ช่วยสานต่อกันให้ถูก เห็นได้ตั้งแต่วันนี้แหละพอปั๊บถึงก็เอาออกจากวัดไปแล้ว ไม่รู้ทิศทาง ใครกี่คนที่เอาลูกสึกไปแล้วพาไปหาปู่ย่าตายาย ลองนั่งนึกดูตัวเองกันนะ นึกว่านี่ถ้าลูกสึกเนี่ยฉันจะทำยังไง เอาลูกไปหาปู่ย่าตายาย ถ้าพ่อไม่มาจะลูกไปหาพ่อกับเข้าห้างไหนก่อน เอาลูกเข้าเซเว่นกับเข้าไปหาพ่อที่เกิดเกล้ามาเนี่ยอันไหนเร็วกว่ากัน แวะตรงไหนไม่ได้ลูกเอาสิ่งดีงามของลูกไปกราบเท้าพ่อเธอสักครั้ง ไปกราบแม่เธอสักครั้ง วันนี้ที่มาไม่ได้เนี่ยเพราะเธอรู้ไหม ทุกอย่างปัจจุบันเนี่ยมัน มีแต่เพิ่มทั้งสิ้นค่าไฟเพิ่มค่าน้ำเพิ่มค่าเสื้อผ้าเพิ่มค่าเทอมเพิ่มเพิ่มทุกอย่าง นั้นหยุดคนหนึ่งก็เหมือนกับตัดอนาคตของพวกเธอ เธอจะเรียนต่อไปถึงปริญญาเอกไม่ได้ นั้นทุกคนต้องปากกัดตีนถีบ เชียร์กันให้ถูกต้องสานต่อกันให้ได้ ขอฝากด้วยใจจริงๆว่าดูแล้วก็ให้อาจารย์สุริยันตั้งโต๊ะไว้ทุกอาทิตย์ เซ็นชื่อในรอบปีว่ามีกี่ครอบครัว ที่วันมาบวชลูกโอ้ยท่านช่วยดูหน่อยเถอะลูกฉันอยากบวชบ้างเขาไม่อยากบวชบ้างฉันจ้างมาให้บวชบ้างสารพัดจะพูด ตอนนี้เขาบวชแล้วเนี่ยท่านจะสร้างอย่างไร ท่านคิดอะไร นั้นสานต่อประการแรก ประการที่สองก่อบุญ บ้านของท่านขอให้เป็นบ้านบุญกันเถิด อย่าให้เป็นบ้านบาปอีกต่อไป บ้านบุญทำอย่างไร มีวิธีทำง่ายๆเบื้องต้นในสามอย่างเท่านั้น หนึ่งมีแต่คิดจะแบ่งปันจะช่วยเหลือจะแนะนำจะให้อภัยทำแต่เรื่องเหล่านี้ เลิกกันสักทีเถอะ การแข่งขันกันจน ไม่รู้อะไรแล้ว บางทีสามีก็คิดแข่งขันภรรยาเพื่อจะให้เขาเกรงกราเกรงกลัว หาเงินได้เท่านี้ไม่พอกูต้องหามากกว่านี้เพื่อให้รู้ว่าคนอย่างกูมีศักดิ์ศรีหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำมีรถคันนี้ไม่พอหารถคันใหม่ แต่งตัวชุดนี้ไม่พอแต่งอีกชุดหนึ่ง นานเข้าก็จะมีสิ่งอื่นเข้ามาคือเมียคนนี้ไม่พอกูจะหาคนใหม่เข้ามา ภรรยาก็เอาละกูต้องแข่งเหมือนกัน
พูดถึงเก้าโมง
กูแก่ไม่ได้กูต้องสาวจนกระทั่ง เข้าโลงแล้ว นั้นผมสีขาวก็ต้องย้อมมันสีดำดำไม่พอสีแดงก็ไปเอา
เก้าโมง ถึงเก้าทำ
เธอเปลี่ยนเมียไม่ได้กูเปลี่ยนสีให้เป็นเมียมึง อะไรกันไม่รู้นี่มันเลอะเทอะกันเต็มทีแล้วอ่ะ นั้นขอให้เป็นบ้านบุญเธอจะเป็นบ้านบาป อย่าเป็นคนที่อยู่กันด้วยความเอารัดเอาเปรียบกันมากนักในบ้านในเรือนน่ะ ฉันจะขอเป็นผู้ให้ฉันจะต้องเป็นผู้ช่วยเหลือฉันจะต้องทำหน้าที่เป็น ผู้รู้แก่ใจว่าฉันคือใคร แบ่งปันตลอดเลยคำว่าฉันจะเสียเปรียบไม่มีแล้ว อย่าเอาคำว่าคนอย่างฉันมีศักดิ์ศรีเป็นคนมีตระกูลจะมารับใช้อย่างนี้ไม่ได้หยุดได้แล้ว ประการที่สองคือรักษา อย่าทำลาย ของในบ้านในช่องอย่าเอาคนสมัยความสมัยใหม่มาใช้ คือหลักเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาใช้คำว่า เพื่อให้ เศรษฐกิจ มันดีก็เลยต้องใช้ของเนี่ยใช้แล้วต้องให้สิ้นเปลืองให้มากที่สุด เศรษฐกิจจะสะพัดมันสะพัดในกระเป๋าเขาในกระเป๋าเรามันเสียหาย เอาแบบพระพุทธเจ้ามาใช้ลองดูเถิด พระองค์จะบอกว่า ถ้ามีอะไรสึกหรอมีอะไรที่ควรแก่การซ่อมการแซมการรักษาก็ซ่อมแซมรักษา ระดับชาติระดับโลกเราก็เห็นเลย ว่าระดับโลกเนี่ย เขามาบูรณะ เรื่องเก่าๆแก่ๆที่ขึ้นกับ องค์การโลกเนี่ย บ้านเรามีกี่ที่ ของเก่าๆทั้งนั้นที่เขาบูรณะขึ้น ที่บ้านเราทำไมอ่ะรถเก่าเราช่วยกันดูแลรักษาได้ไหม ของอะไรที่ควรแก่การดูแลรักษาเราน่าจะกลับจิตกลับใจกันได้ รักษากันเถอะ อย่าปล่อยไปในทิศทางที่ไม่ถูกต้อง นอกจากนั้น ทำสิ่งที่ยังไม่มีให้มีขึ้นได้ได้ บ้านไม่มีการสวดมนต์สวด นี่พิมพ์หนังสือแจกให้แล้ว ก็คงจะต้องถามอีกว่ากี่บ้านที่เอาหนังสือสวดมนต์นี้ไปเปิดสวดให้ได้สักบทหนึ่ง ฉันไม่แน่ใจว่าพิมพ์หนังสือไปให้เนี่ย มันจะคุ้มค่าหนังสือหรือเปล่า หนังสือพิมพ์อ่านได้ตั้งแต่หน้าแรกถึงหน้าสุดท้าย แต่หนังสือคำสอนของพระเจ้าเกือบไม่เคยเปิดเลยในบ้านในเรือน พิมพ์ไปให้แล้วนะ หนังสือก็ให้แล้ว ยังแต่หนังสือเนนยังไม่เสร็จ ถามว่าใครกี่คนที่กระตือรือร้นมาช่วยด้วยความสมัครไม่ได้ต้องมาช่วยทำให้เสร็จ ทำให้เกิดมีนี่เกือบไม่มี จิตเรายังไม่มีอาสาเนี่ยน่ากลัวท่าน ความอาสายังน้อยมาก ก็ขอฝากว่าตั้งเป็นพุทธอาสาขึ้นมา ทำชีวิตของเราเนี่ยมีสิ่งที่ควรมี ให้ไปแล้วนะหนังสือสวดมนต์ ตอนเย็นๆค่ำๆชวนลูก ไหนลูกนำไหว้พระได้แล้ว นำรักษาศีลได้แล้วลองที่ลูก ถ้าโยมไม่จัดการไม่ทำให้เกิดเป็นบ้านบุญบ้านบาปจะตามมา แล้วใครละเดือดร้อน ใครจะมีปัญหา ใครล่ะเป็นผู้ทำให้เขามีปัญหา ช่วยกันแก้ไขโยมนะ ประการที่สาม เมื่อเราได้ช่วยกันทำบ้านบุญแล้ว เราจะต้องมั่นใจว่าค้ำจุนพุทธศาสตร์ให้ได้ ชาตินี้เกิดมามีศาสนาเป็น ที่พึ่งของชีวิต เราต้องค้ำจุนพุทธศาสตร์ ฝึกลูกเณรทั้งทั้งหมด เพื่อให้เขามีจิตใจแบบ พุทธศาสตร์ ไม่ใช่จิตใจไสยศาสตร์ ไม่ใช่จิตใจแบบผู้ที่ยังไม่มีศาสนา ฝึกให้เขามีน้ำใจฝึกให้เขามีความอดทนฝึกให้เขามีความเสียสละ ฝึกให้เขามีความรับผิดชอบฝึกให้เขาช่วยตัวเองได้ ฝึกไปทุกอย่างแล้วโยมนะ ถ้าต้องการรักษาพุทธศาสตร์จริงๆก็คือโยมต้องกล้าหาญที่บอกว่าตนเป็นที่พึ่งของตน อย่าให้เณรอย่าให้ลูกของโยมเป็นคนพิการอีกต่อไป อยู่วัดหนึ่งเดือนเห็นชัดเลยว่า เขาพัฒนาจนไม่พิการแล้ว ตอนเข้ามานี่หน่อมแนมเหลือเกิน บางคนเนี่ยร่างกายดีแต่ดูปัญญายังอ่อนเหลือเกิน ทำอะไรก็ไม่ได้เข้ากับเพื่อนก็ไม่เป็น เพราะพ่อแม่หวงไว้รักคนเดียวไม่คิดให้คนอื่นรักด้วย นั้นเราต้องปรับใหม่ ให้เด็กของเราเป็นเด็กที่มีจิตวิญญาณที่เรียกว่าพุทธศาสตร์ได้เกิดขึ้นในหัวใจ พระพุทธเจ้ามีนิสัยอย่างไร พระราหุลมีนิสัยอย่างไร เราก็ปลุก หาหนังสือพุทธประวัติมาไว้บ้าง หาหนังสือธรรมะมาไว้บ้าง แต่หนังสือที่สวดแบบบอกสะดอกเคราะห์สะดอกเคราะห์นี่อย่าเอาเข้าบ้านให้มากนะ เพราะนั้นคือปูทางสำหรับที่จะให้เขา เก็บเกี่ยวประโยชน์แล้วเราไปตกหลุมพรางเล่นๆเท่านั้นเอง ดูฤกษ์ดูดวงดูดาวดูดูสารพัดอย่างไม่ดูตัวเองว่ากูควรเลิกอะไรหยุดอะไร ทำอะไรเพื่อเป็นประโยชน์แก่การดำเนินชีวิต ถ้าเรายังไม่คิดในการบำรุงพุทธศาสตร์ได้ถูก สิ่งที่ชั่วร้ายจะตามมา นั้นโยมสวดมนต์ต้องให้ได้ นอกจากนั้น โยมต้องคิดว่าเราคือผู้หนึ่ง มั่นคงอยู่กับศาสนาอย่างถูกต้องไหม พระเจ้าสอนให้ละชั่วทำดีทำใจบริสุทธิ์เราได้ถึงขั้นไหนแล้ว มาวันนี้เราได้ถึงขั้นไหน ก็ขอฝากด้วยหัวใจว่า ญาติโยมทั้งหลายที่มานี่ถือว่าเป็นยอดคน แล้วมาก็ได้เห็นมาตลอด หนึ่งเดือนนี้เป็นหนึ่งเดือนแห่งความร่วมมือ ที่โยมทั้งหลายได้ทำให้เห็นประจักษ์แก่สายตา ที่บอกนี้ก็คือเพื่อต้องการย้ำเติมเท่านั้นเอง แต่ว่าความร่วมมือของท่านดีมาก เป็นการร่วมมือที่อยากจะบอกว่า อยากจะพบคนอยากพบท่าน อยากจะเป็นญาติกับท่านทั้งหลาย อยากจะเป็นมิตรกับท่านทั้งหลาย อยากจะเป็นเพื่อนกับท่าน มามีโครงการหนึ่งว่ามาเป็นเพื่อนกันเถิด นั้นใครคิดว่าฉันคือผู้หนึ่ง ที่น่าจะเป็นเพื่อนได้ ก็คือมีส่วนเลิกมีส่วน รับ เลิกคือเลิกสูบบุหรี่เลิกกินกาแฟเลิกดื่มน้ำเมาเลิกเล่นไพ่เลิก การใช้จ่ายเปลือง กาแฟก็ไม่ดื่ม ดื่มไปทำไมนักหนาดำตั้งแต่เกิดไม่พอยังเติมอีก เลิกกันได้แล้ว นั้นใครเลิกสิ่งเหล่านี้มาลงชื่อเป็นเพื่อนกับ พระปัญญานันทมุนี ส่วนที่ทำให้เป็นก็คือหนังสือสวดมนต์เนี่ยสวดให้ได้สักสูตรสองสูตร ไม่ได้เรื่องมากอะไรนิดนิดนิด มัวแต่จำซ้ำแผ่นเสียงตกร่องอยู่ก็คือเคยด่าคนอื่นอย่างไรก็ยังด่าอย่างนั้นนะ เคยบ่นสามีอย่างไรตั้งแต่วันแต่งงานจนวันนี้ไม่เปลี่ยนทิศทางเลยอ่ะ สามีก็เก่งจริงๆทำตกร่องอยู่ตรงนั้นแหละ เขาด่ามากี่ครั้งแล้วก็ยังไม่เคยฟื้นสักที เกิดมาพ่อแม่สอนก็ไม่เชื่อครูสอนไม่ฟังพระสอนก็ไม่เอาไหน เสร็จแล้วกลายเป็นว่าเมียต้องมานั่งสอน ไม่อายไม่ขายหน้าเลยว่า เกิดเป็นผู้ชายอะไร อันต้องแก้ไขอย่าให้เมียมาต้องตกร่อง แล้วเราก็รู้สึกว่ากูเป็นผู้ชายนะมึงอย่ามาวุ่นวายกูนะ มึงไม่ใช่แม่กู คำเหล่านี้ไม่ใช่เป็นเรื่องเป็นประโยชน์ดังนั้นขอให้ช่วยคิดให้ได้ ว่าเราทุกคนต้องมีหัวใจ ในการรักษาพุทธศาสตร์ ประกาศเกียรติคุณของตระกูลของวงตระกูลเราให้ได้ ให้ศาสนาได้อาศัยเราบ้าง อย่าเพียงแต่ว่าอาศัยศาสนา อย่างวันนี้ขออาขอใจท่านแบบ เราผู้ที่ตั้งใจ รักพระศาสนา สองเรื่อง เรื่องที่หนึ่ง คือเรื่องของผ้า ที่ลูกเณรของท่านเณรนุ่งห่มมาตลอดหนึ่งเดือน ซักแล้ว แต่ว่าการซักนั้น ยังไม่เหมาะ ในส่วนหนึ่งต้องเก็บไว้ ส่วนหนึ่งก็ ถวายไปตามวัดต่างๆที่เขาจะบวชเณร ผ้าบวชเณรเนี่ยไปถึงประเทศจีนนะโยมนะ ไม่ใช่เพียงแค่ธรรมดา เราไม่เห็นด้วยเลยที่จะเอามาแล้วทิ้งทิ้งขว้างๆไม่เห็นด้วย แต่เก็บมาใช้อย่างละเอียด อาจารย์สุริยันนี่เป็นพระที่เรียบร้อยเรื่องบริขารนี่ เรียกว่าเราเองรู้เลยว่า ถ้าถึงมือพระองค์นี้น่าซื้อมาถวาย ดังนั้นผ้าของญาติโยมนี่ไม่ใช่ว่าเป็นผ้าออกมาแล้วห่มเสร็จเณรหลังจากนี้ก็ทิ้งเลยไม่ใช่นะโยมนะ วัดปัญญาจะไม่ทำสิ่งเหล่านี้ให้เกิดความลำบากใจแก่ใคร เขาขอไปถวายที่ประเทศจีนมีประเทศลาวมีเขมรก็มี ในบ้านเราเมืองเราก็เยอะ ดังนั้นโยมต้องไปซัก ขอเป็นอาสาสมัครใครจับมัดไหนก็พามัดนั้นไป แล้วพาคืน ถ้ามาวันอาทิตย์ไหนก็มาคืนที่นั่น มีที่น่าใจหายถามอาจารย์สุริยันบอกว่า ปีที่แล้วเนี่ยมาคืนวันบวชเณรภาคฤดูร้อนนี้ จะไปนอนอยู่ได้ทั้งปี